กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมโตเกียวกูนะสำหรับชาว iOS มาแล้วเซิร์ฟใหม่สโตร์ไทยค่ายใหม่ด้วยนะฮะรวมถึง Android ด้วยนะครับมาทั้งสองเลยนะทั้ง iOS และ Android นะก็ชาว iOS จะได้มีเกมเล่นดีๆอีกเกมหนึ่งนะครับก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นพุทธนิเวฟเทสโลคาบาพับจีฟรีไฟเอาวีมิชั่นทุกวันของไคเซอร์เลเกนชินแพ็กนะฮะฝากด้วยสำหรับ Seven Knights Rebirth นะแล้วก็ Sword of Justice นะฮะทักมาได้เลยนะเล่นเกมไหนอยู่รับเติมไหมก็ทักมาที่เพจถามอ่าแอดมินได้เลยไลน์แอดเฟซบุ๊กตามนี้นะฮะเว็บไซต์หลักรับเติมเกมอะไรบ้างไปดูได้นะครับว่ามีเกมอะไรบ้างนะมีเยอะแยะมากมายแพ็คบอลเกมบอลต่างๆมีหมดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมอ่ะค่ายใหม่เซิร์ฟใหม่พ่วงชาว iOS มาด้วยเนี่ยสบายเลยอันนี้ทั้ง iOS และ Android นะเนี่ยเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยครับโคตรดีนะแต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะเวอร์ชันนี้สุดๆแล้วนะสำหรับชาว iOS และ Android ก็มาด้วยนะครับเรียบร้อยก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยเนาะอะไรเงี้ยพร้อมโค้ดแจกนะเดี๋ยวไปหาที่ใส่โค้ดกันนะผมเอออันนี้มันต่อยธรรมดาก็เร็วอยู่นะนี่ยังไม่กดคูณสองเลยนะครับผมภาพสวยงามสำหรับคนชอบการ์ตูนโตเกียวกูนะใช่ไหมวะ <laughs> น่าจะใช่นะไม่ควรพลาดนะอ่าอันนี้ออโต้ได้คูณสองได้นี่จะเร็วเลยตอนนี้เนี่ย cutscene สวยงามนะครับผมโปปะโปปะโบบะโบบะเนี่ยจวดเข้าไปให้เนี่ยสวยเนี่ยครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็คงจะให้เราใส่โค้ดนั่นแหละครับผมเปลี่ยนโปรเปลี่ยนโปรเนี่ยจัดไป อันนี้เป็นกล่อง เอฟ เค นะตามเกมมันแนะนำนะครับผม อ่านี่อัพเลเวลตัวนี้อาจจะยังไม่เก่งตอนแรกครับผม เนี่ยมีแต่ตัวสวยๆนะครับผม แต่โค้ดเยอะมากดูที่จะได้กี่ใบนะครับ จะได้ตัวไหนแค่นั้นเอง ยังไงฝากกดไลค์ขอบคุณทุกไลค์ที่น้องๆให้กดให้ด้วยนะครับทุกไลค์ทุก sub เลยนะครับผม อืมอันนี้ก็ตะขาบนะฮะตัวแจก ไม่รู้มันคือใครในหนังการ์ตูนนะผมก็ไม่เคยดูนะเรื่องนี้ เคยเล่นภาคเวอร์ชันแรกครับ ไม่มันเท่าอันนี้อันนี้สนุกดีนะ นี่ช่วงนี้ปล่อยตะขาบไปก่อน ถือว่าทำดีเลยนะ แถม iOS มาด้วยนะครับ ก็ค่ายนี้เขามาเปิด iOS แหละแต่เขาพ่วง Android มาให้ด้วยนะ เขากลัว iOS จะเหงาเนี่ย ค่ายก่อนหน้านี้ไม่ไม่พ่วงมาด้วยเลย <laughs> มีแต่ Android นะ เนี่ยได้แค่นี้แหละ M to Game นะ มาแล้วครับ Summon เอ่อ Summon อันแรกนะครับก็น่าจะเป็นตัวแจกสิบใบแรก ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดรีของเรานะ นี่ไม่ใช่ จุดรีของเราต้องใส่โค้ดแล้วก็เปิดรอบสองนะ อันนี้เป็นตัวละครแนะนำเฉยๆนะ ก็มีเป็นธาตุด้วยเนาะ ธาตุอะไรอะไรยังไงนะ ธาตุน้ำธาตุม่วงธาตุเขียว ลุย ดุยดุย ถือว่าคูณสองนี่เร็วจีเลยนะ ช่วงแรกๆก็อย่าอย่าเพิ่งอันนี้ก็ได้ครับสังเกตช้าๆก็ได้สังเกตตัวละครก่อนมาทำอะไรได้บ้างนะ ตัวไหนเก่งไม่เก่งนี่เอาลงไปเพิ่มนะ ปืนกลสาวน้อยปืนกล อ่าโคตรจ้าบเนี่ย ไอตัวที่ได้มาที่มันแจกที่ยิงตายแล้วตายอีกเลยครับผม นี่ ต้องปั้นไว้ก่อนนะคอยเก็บเลือดน้อยยิงตายแล้วตายอีกนะอันนี้ <laughs> เบิ้ลได้นะอ่ะเลิกสอนแล้วก็ โอ้นี่เจอเลย ไม่ใช่ตรงนี้นะ เซิร์ฟเยอะยังมีน้อยอยู่เนาะเออยังมีน้อยอยู่นะ ภาษาก็มีแต่ภาษาอังกฤษนะ นี่ใส่ตรงนี้ครับผม มาดูกันจะได้อะไรตึงๆไหม หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะฮะ เหมือนเดิม โค้ดยอดนิยม หกหก เจ็ดเจ็ดนะครับผม เหมือนใส่ไม่ได้เหรอ คีมันเด้งแปลกๆว่ะ อ่าใส่ไปแล้วโอเคได้อยู่นะ อุ้ยโค้ด เยอะอยู่นะ ไม่รู้ว่าได้อะไรนะครับเดี๋ยวไปดูข้างใน ซองจดหมายนะ อืม แปดแปดนะฮะ อ่านะครับ เออออกง่ายกว่าครับท่าน จะได้ไม่ต้องลบเสียเวลา นี่ครับ นี่แล้วก็ออกอย่างนี้ใหม่กว่า <laughs> เร็วกว่าเนี่ย อ่ะอีกสองโค้ดสุดท้ายเนี่ย มีทั้งหมดสิบโค้ดเลยนะ อ่ะ ซองจดหมายมีพัน พันใบนี่ซองจดหมายตรงนี้ครับผม รับทั้งหมดนะครับไปเรียงโอ้ยใบกระชามีไหมเนี่ย นะใบกระชามีห้าใบเหรอ นี่ พันใบสามกองนะ อุ้ยน้องคนนี้ต้องเอาเว้ย เพราะมันน่ารัก โอ้โห เก่งเปล่าไม่รู้ว่าใครเก่งบ้างนะฮะ ไปดู stream ย้อนหลังผมเคยเอา tier list วางไว้อยู่นะ เลือกได้ยังเลือกน้องคนนี้แหละเอายางนะครับผม เดี๋ยว เรามีอยู่ห้าใบ เจ็ดใบครับใช้เพชรเพิ่มเอา ไม่ได้ด้วย เปิดทีละใบดูครับเสี่ยงดวง หวังว่าค่ายนี้คงไม่เกลือนะฮะ เฮ้ย เจ็ดใบ แปดใบ เก้าใบ มาแล้วครับ ไม่รู้ใครนะหน้ากากขาวโบ๊ะเลยนะ ก็ทีละใบครับเพราะใช้เพชรไปเปิดอีกเนาะประมาณนี้ อันนี้ claim reward นะ เฮ้ย ตะกี้ใบกระชาหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบกระชาเป็นแบบนี้ ตะกี้เป็นนวมนะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาฮีโร่ที่ ที่ได้มานะครับใช้ไป ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะหน้าขาวโบ๊ะเลย <laughs> ลูกตาก็หาไม่เจอด้วยนะ เขาเป็นใครไม่ทราบนะ เอาละครับผมเออแทนที่ผมจะอัพไอตัวที่ยิงตายยิงตายได้เนาะ ยิงซ้ำอ่ะเก็บเลือดน้อยตัวนี้ ไม่เป็นไรครับ เอาไปก่อน นี่อย่าลืมรับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ จบด่านสองยี่สิบได้อีกสิบใบนะครับ อ่าใครจะเล่นก็ ยาวๆนะด่านสองไปเลย ตอนนี้ยังลงได้แค่สี่ตัวอยู่นะครับ ยังลงได้ ไม่ห้าตัวนะครับ ไปก่อนแล้วกัน ไอตัวโอ้โหไอตัวผมทำอะไรได้วะยังไม่ได้ออก skill เลย เดี๋ยวนะ โชว์ โชว์เดียวกัน โอ้โหต่อยแรงมาก ulti เหมือนเด้งเกตขึ้นมาด้วยสองร้อยอ่ะ โอ้โหอย่างโหดเลยท่าน เอาเรื่องว่ะ นี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชาว iOS และ Android นะค่ายใหม่เซิร์ฟใหม่มาแล้ว เซิร์ฟเวอร์ยังน้อยอยู่นะก็รอเซิร์ฟเวอร์สิบเจ็ดก็ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม